สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอประเภทเครื่องดนตรีดนตรีไทยสมาชิกมีดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงเจมี่ซูฮินเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สองเด็กหญิงเบญจมาศ แดงแรกเลขที่สามสิบค่ะ สามเด็กหญิงอภิชราบานสงเลขที่สามสิบเก้าค่ะ
สี่ เด็กหญิงอารีรัตน์ บางปะโก เลขที่สี่สิบค่ะ
ห้า เด็กหญิงกกนกนัท ไทยเลเลขที่สิบแปด
วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง เครื่องดนตรีไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติ
เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท เครื่องดีด เครื่องตี เครื่องสี เครื่องเป่า แต่ละประเภทจะมีเสียงและหน้าที่ที่แตกต่างกันไป
ยกตัวอย่างเช่น เครื่องดีด ได้แก่ จะเข้ เสียงไพเราะนุ่มนวล เครื่องสี ได้แก่ ซออู้และซอด้วง ใช้สีด้วยคันชัก ทำให้เกิดเสียงคล้ายเสียงคนร้อง
ตี เช่น ระนาดเอก และฆ้องวงใหญ่ เป็นเครื่องที่คุมจังหวะและทำนอง และเครื่องเป่า เช่น ขลุ่ยเพียงออ ให้เสียงใสเหมาะกับทำนองที่อ่อนหวาน
สรุปได้ว่า เครื่องดนตรีไทยไม่เพียงแต่สร้างความไพเราะ แต่ยังแสดงถึงภูมิปัญญาและความเป็นไทย พวกเราควรร่วมอนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่ตลอดไป